อ้าฮิวฮิวฮิว
ให้ดูคนบ้าพวกนั้นสิพวกเขากำลังแต่งตัวเป็น soupper hero ด้วยนะ
ชูส ส่งเงินมาหน้าไอ้แกไม่งั้นฉันจะปล้นแกหมดบ้านเลย โอ้โอ้เว้ยเว้ยเราคุยกันได้นะพวก
ซุปเปอร์ฮีโร่
อ่ะ
ขอบคุณมากเลยที่ช่วยฉันไว้
สวัสดีสหาย
พวกแกต้องเชื่ออะไรอยู่
ตายอ่ะห้อยโมกี้พวกเราเป็น soupper hero ไงล่ะ
โมกี้เกียเป็น soupper hero นะ
ผมปากไว้เลยโมกี้มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นเว้ย
อ้าว ขอร้องละโมกี้อย่าเป็น soupper hero กับพวกนายฉันอยากเป็น soupper hero ฉันอยากเป็น soupper hero มาก
วิธีเหรอวิธีอะไร ถ้านายอยากจะได้พลัง soupper hero นะนายต้องฉีดสารอะเฮลเรน
อ้าว แต่สารเฮลเรนมันเป็นสารที่แย่มาก แปลว่า แย่ ของโคตร แย่
แต่มันเป็นสารเดียวที่ทำให้นายมีพลังนะเว้ย
นั่นแหละเว้ยฉันก็จะใช้มันอยู่ดีใครสนวะ ดู <gasps> นั่นสามสามโอ้กู
แต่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  เอาล่ะโมกิแต่เนี่ยไว้นายพร้อมที่จะรับพลังอันเต็มแม็กหรือยังล่ะ
ฉันพร้อมตั้งแต่อยู่ในครรภ์แล้ว
เจ็บจะรู้สึกว่าเป็นฮีโร่ อ้าว
โอ้ย
ชูสอ้าว เอ้ยเขาเรื่องการเมืองนี่มันเยอะจริงๆไม่เอาไม่เอาไม่เอาลุงตู้ อ้าขอบคุณมากเลย soupper hero ของผม กดไลค์กูด้วยชูส เออแล้วไงต่อว่าขอลองเสียบสายดูอีกทีไอ้เหี้ย แล้วก็เป็นอีกครั้งที่ฉันช่วยโลกเอาไว้
นี่โมกี้มึงรู้หรือเปล่าว่ามันมีแมลงสาบอยู่ในบ้านของเราแล้วเราจะใช้ตีนกระทืบมันแต่มันไม่ตาย แล้วพวกมึงเล่นเชี่ยอะไรอยู่เนี่ย
พวกเรากับกุโลกยังไงล่ะมัมมี่ และพวกเราก็เป็น soupper hero ด้วยละมัมมี่
แต่ฉันเชื่อ กูจะแจ้งตำรวจไง
มีอะไรครับคุณหญิง
ทุกคนพวกเราสิ พวกเขาคิดว่าตัวเองเป็น soupper hero
โอ้ soupper hero ผมรัก soupper hero ที่สุดเลยโอ้ my god ผมต้องไปดูสักหน่อยแล้ว
อ่าห้อย
โปรดเซ็นคืนให้ผมหน่อยได้ไหมได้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 
ได้ได้หาตั้ง
โอ้มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยแต่ผมได้ลายเซ็นจากฮีโร่แล้วชูส และนั่นก็เป็นอีกครั้งที่ฉันช่วยโลกเอาไว้ โอ้มานะโมกี้นั่นมันแบเกอร์ อ้าวสวัสดีอ้าว ฮัลโหลครับ คุณคิดจะซื้อสิ่งนี้ไหมล่ะ ซื้อซื้อเลยเหรอ ซื้อไข่กูทอดยังไง ไม่ ตายหยุดการกระทำของแกเดี๋ยวนี้นะแบเกอร์
โอ้หยุดได้ก็หยุดดูสิพวก เฮ้ย มันเล่นไปแล้วมันแล้วเนี่ย รู้ไหมว่ามันเจ็บเลย
เดท และก็เป็นอีกครั้งที่ฉันช่วยโลก
อ้าวรู้สึกยังไงรู้สึกจะเป็น soupper hero มากไหม แกจะเป็น soupper hero แล้วสิเหี้ยรู้นี่ อ้าว
ต่อยมันเลยโมกี้ต่อยมันเลยต่อยมันต่อยมัน
รู้สึกไงฮะกับพวก soupper hero น่ะเขาไม่ได้ตัวฉัน อ้าว
สวัสดี
ขอโทษที่กูนั้นไม่ได้ลงคลิปเลย เพราะว่าเนื่องจากปัญหาโรงเรียนเปิดและมีการบ้านมากมาย ตอนนี้กูก็จะกลับมาลงคลิปแล้ว ขอให้ดูอย่างมีความสุข กดไลค์กด sub ให้กูด้วย
สาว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 ๆพวกเธออยู่ไหนนะสาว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 ๆมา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 